สวัสดีค่ะ สวัสดีคนนี้นะคะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ รายการสัมภาษณ์เสเทพิเศษกันเองนะคะทุกคนเย้ วันนี้เราอยู่จาก จากละครเรื่อง เรือนี้สุดหล่อนะคะทุกคนเย้ โอเค ก็วันนี้เราสัมภาษณ์ นักแสดงหญิงเหมือนเดิมนะคะทุกคนตามปกติ ตามตารางเช่นเคยเลยนะคะทุกคน โอเค ก็วันนี้ก็จะประกาศให้ได้ทราบนะคะว่าในสัปดาห์หน้าเองนะคะ ก็จะงดออกอากาศ สักสองวันนะคะรายการสัมภาษณ์นักแสดงแล้วก็ละครเรื่อง เพื่อนรักทรยศนะคะ ก็ออกอากาศใหม่อีกรอบหนึ่งคือวัน คือวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม เมษายนนี้นะคะ ทุกคนก็ ก็ต้องงดออกอากาศเพราะเนื่องจากว่ามีวันสงกรานต์นะคะ โอเค ก็วันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์นักแสดงหญิงกันเลย โอเค let's go เลยค่ะทุกคน let's go ฮู้ โอเคค่ะ ทุกคนเราอยู่กับนักแสดงทั้งสี่คนเรียบร้อยนะคะ ทุกคนจากละครเรื่องเรื่องนี้สุดหล่อนะคะ ทุกคนเย่ โอเค ก็วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์นักแสดงหญิงแล้วก็ส่วน ใน วันนี้นะคะ ก็สัมภาษณ์นักแสดงชายนะคะ ทุกคนโอเค ก็วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์นักแสดงหญิงกันเลยนะคะ ทุกคนวันนี้ก็จะมาประกาศว่า เราอยู่สถาน ที่นี้นะคะ ก็เป็นสถานสตูดิโอที่ทำฉากในรายการสัมภาษณ์สัมภาษณ์นักแสดงนะคะทุกคน เราอยู่สตูดิโอ เดิมแล้วนะคะโอเคก็วันนี้ก็จะมา พูดคุยกันเลยนะคะทุกคนโอเคมาจะมาพูดคุยกับคนแรกกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เริ่มกันเลยค่ะเริ่ม สวัสดีค่ะ ชื่อมีสาค่ะ หรือว่าเป็นมีนาค่ะ ก็ยินดีที่กลับมาต้อนรับอย่างเสมอในช่อง My Sakura ที วี นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่กลับ กลับมาละคร เรื่องเรื่องนี้สุดหล่ออีกครั้งนึงค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อส้มนะคะ ก็ยินดีที่กลับมา ต้อนรับอย่างเสมอเลยนะคะ ก็ขอบคุณที่กลับมาเล่นละครอีกครั้งนึงนะคะ นี่ก็เป็นเวอร์ชันปรับปรุงใหม่นะคะ เอ่อส้มเองระบบเป็นแป้ใสระบบเป็นคนเดิมตามปกติตาม อะไรแบบนั้นนะคะ ก็ขอบคุณ ที่กลับมาเล่นละครอีกครั้งนึงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อลาสนุกลาสนุกนะคะรับบทเป็น แม่หญิงเลียมค่ะ เป็นคนยุคก่อนนะคะ เป็นนักแสดงเพิ่มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันปรับปรุงใหม่ค่ะ ก็ ยินดีที่ ต้อนรับอย่างเสมอค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเอ่ย น้ำผึ้งเองนะคะ ที่กลับมาเล่นละครเรื่องนี้คืออยากกลับมามากๆเลยนะคะ ก็เวอร์ชันปรับปรุงนะคะ ก็ก็อยากกลับมาจริงๆเลยนะคะ ก็รับบทเป็นคนเดิมตามปกติเลยค่ะ แต่อาจจะมาในช่วง เพิ่มในอดีตด้วยค่ะ ก็รับบทเป็น มาสยารัศมีอะค่ะ ถ้าเราพูดผิดไปไหนก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเราลืมบทเลยค่ะ ลืมบทนานเนาะ ลืมตัวละครด้วยค่ะ แล้วก็รับบท แม่กัญญาใน ในสมัยอดีตด้วยค่ะ ก็ยินดีต้อนรับ อย่างเสมอเลยค่ะ ก็ ก็สัญญาว่าก็จะทำให้มันดีๆสุดเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ โอเคค่ะ ก็แนะนำตัวแล้วก็แนะนำบทเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นี้แสดง หนึ่งคนนักแสดงเพิ่มนะคะ คือรัชนกและว่าเป็น แม่หญิงเลียมในคนในยุคก่อนนะคะ ก็กลับมาแก้แค้นและนู่นนี่นะคะ ก็ติดตามกันได้เลยนะคะ โอเคก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับการกลับมาในนู่นนี่นั่นนะคะ ก็จะมาพูดคุยอะไรแบบสาระรู้เรื่องแบบนี้ค่ะ ก็ เดี๋ยวถ้าพูดคุยเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวบุษบาเองที่ระบบเป็นดอกฟ้าเองก็จะมาพูดคุยอีกนิดนึงนะคะ โอเคก็เดี๋ยวจะมาให้เมษา คุยกันก่อนเลยค่ะ โอเคเมษาพูดคุยกันได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณ บุษบามากๆเลยนะคะ โอเคก็จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับที่การกลับมามากเลยค่ะ ก็ขอบคุณละครเรื่องลิงสุดหล่อในเวอร์ชันปรับปรุงที่เรากลับมาใน นักแสดงคนเดิมค่ะ ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ถ้าจำไม่ผิดหรอกค่ะ เคย มีในเวอร์ชันนึงค่ะที่ไม่มีปรับปรุงค่ะเรื่องนี้สุดหล่อค่ะจำไม่ผิดนะคะว่าเรื่องนี้สุดหล่อเขาถ่ายฉากแค่สิบตอนอะค่ะ ก็เสียดายมากเลยอะค่ะ ก็ไม่เป็นไรมากค่ะ ก็ขอบคุณที่กลับมาในละครเรื่องเรื่องนี้สุดหล่อในเวอร์ชันปรับปรุงมากเลยนะคะ ขอบคุณที่มาสมบทด้วยค่ะ ก็ขอบคุณจริงๆค่ะ โอเคจะให้ ส้มที่มาแล้วแบบเป็นแป้งใสมาพูดคุยกันต่อเลยนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ โอเคขออย่าพูด ขอบคุณ คุณเมษามากเลยนะคะ ก็ยินดีที่กลับมาใน บ้านเก่าเสมอเลยค่ะหลังจากที่ห่างหาย จากวงการบันเทิงเมื่อ หนึ่งปีหรืออะไรหลายเดือนแบบนั้นค่ะ ก็ขอโทษทุกคนที่รอนานๆมากเลยค่ะ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมาเล่นละครเท่าไหร่ค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ออกจากวงการบันเทิงนะคะ ก็แต่ว่าเราไม่ได้ คือไม่อยาก อยากจะเล่นละครนะเนาะแต่ยังไงก็ยินดีที่กลับมาใน ในระบบเสมอค่ะในระบบเป็นแป้งใสอะค่ะเป็นเพื่อนของดอกฟ้าหรือบุษบาเองค่ะถ้าจำไม่ผิดอะค่ะ จำได้ว่าเคยมีเวอร์ชันยังไม่มีปรับปรุงอะค่ะ ถ่ายแล้วสี่สี่ตอนนะคะแต่รู้สึกเสียดายมากเลยค่ะที่ไม่มาใน เรื่องนี้สุดหล่อในเวอร์ชันดั้งเดิมค่ะก็ก็เสียดายมากๆเลยค่ะแต่ไงในเวอร์ชันปรับปรุงก็จะ ในในลุคของเพื่อนของ ดอกฟ้าหรือบุษบาเองค่ะก็ยังไงก็อย่าลืมให้กำลังใจอย่า แบนใส่ด้วยนะคะโอเคก็ขออนุญาตพูดแค่นี้ก่อนค่ะเดี๋ยวจะให้ รัศรัศนก ที่ระบบเป็นแม่หญิงเลียมค่ะก็จะมาพูดคุยกันได้เลยค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณ คุณส้มมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะก็ดีใจที่ กลับมาใน ในละคร เรื่องนี้สตอนะ มากเลยนะคะก็ดีใจ ทุกคน นักแสดงเดิมอะค่ะที่กลับมาในระบบ คนเดิมอะค่ะแต่แต่รัศนกเองเป็นนักแสดงเพิ่มอะค่ะก็ เป็นไม่ค่อยชินนะคะเพราะว่าเวอร์ชันนั้นเดิมก็ไม่มีในแม่หญิงเดียมด้วยค่ะถ้าจะไม่ผิดเนาะแต่ว่าเวอร์ชัน เวอร์ชันปรับปรุงอะก็จะมีนักแสดงเพิ่มคือเราเนาะหรือว่าเป็นแม่หญิงเลียมคนในยุคก่อน ที่เป็นคู่มาคู่มาคู่หมายของ พ่อพ่อไปค่ะถ้าจำไม่ผิดเนาะก็สามารถดูในตอนที่ เอ่อตอนที่เท่าไหร่นะทุกคนสามารถดูเนาะ ดูได้เลยเนาะก็ ดูตอนที่เท่าไหร่ได้เลยค่ะ <laughs> คือดีว่าลืมนิดนึงอะค่ะว่าตอนที่เท่าไหร่แล้ว เพราะว่านี่แต่ละครเรื่องอื่นที่น้องๆพี่ๆทุกคนที่ดูในละครเรื่องอื่นอยู่อะค่ะก็เลยลืมไปบ้างนะคะก็ดีใจมากเลยนะ โอเคก็ไม่อยากจะพูดเยอะค่ะถ้าเราพูดผิดพูดมาช่วยนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าได้จากว่าถึงเทคนึงเนาะที่สัมภาษณ์นักแสดงค่ะก็ดีใจก็ดีใจมากๆเลยเนาะแต่ยังไงก็จะให้น้ำผึ้งที่ระบบเป็นมายาและรัศมี พูดคุยกันต่อกันได้เลยค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณ ไว้ขอบคุณคุณ รัศนกมากๆเลยนะคะก็ดีใจที่กลับมาใน ลุคของนางร้ายค่ะค่ะแต่ทำไมเราใส่ เหมือนเด็กฝรั่งคนอินเตอร์ขนาดนี้เราขออนุญาตใส่เนาะเพราะว่าเราอยากเลิศเชิดนิดนึงอะค่ะก็ขออภัยด้วยเนาะพูดแรงนิดนึงไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าทางรายการเขาไม่มีคำหยาบแล้วค่ะ ถ้าในละครอาจจะมีคำหยาบ เยอะๆแยะๆนั่นแหละค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ทางสัมภาษณ์เองก็ไม่อยากพูดคำหยาบแบบนั้นนะคะเพราะน่าเกลียดเกินค่ะก็ขอบคุณที่กลับมาใน ลุคเดิมๆบทเดิมๆนักแสดงคนเดิมค่ะก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่ไม่มีนักแสดงคนเปลี่ยนนะคะเป็นนักแสดงคนเดิมตามปกติค่ะแต่ว่าแค่เปลี่ยนทรงผมแล้วก็เปลี่ยน ในเวอร์ชันดั้งเดิมเป็นเวอร์ชันปรับปรุงใหม่ค่ะก็ดีใจมากเลยนะคะที่มาแล้วก็เป็น มายารัศมีแล้วก็บทเพิ่มคือเป็นบทอดีตเนาะคือแม่กัญญาค่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่กัญญาเคยทำบาปกับ ใครอะ เออแม่หญิงเลี้ยงเปล่าก็ไม่รู้เนาะก็ ทุกคนก็ ให้กำลังใจในละครเรื่องเรื่องนี้สุดหลอนด้วยนะคะโอเคก็ไม่อยากพูดเยอะค่ะเจ็บคอมากๆเลยค่ะก็ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ ก็ยินดีมากเลยนะคะถ้าคราวหน้าอย่าลืม รับละครเรื่องไหนก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณนักแสดงทั้งสี่คนมากเลยนะคะ ที่นักแสดงคนเดิมนักแสดงเพิ่มมานะคะที่พูดคุยในวันนี้กันค่ะก็ดีใจทุกคนมากๆเลยนะคะที่มาพูดในวันนี้ค่ะก็รู้สึกดีใจตื่นเต้นแล้วค่ะก็โดยเฉพาะบุษบาเองก็ดีใจที่มารับบท ลุคเดิมบทเดิมนักแสดงคนเดิมค่ะอยากรับบท ตอนนี้ตั้งนานมากเลยค่ะถึงแม้ว่าเรื่องนี้สุดหล่อในเวอร์ชันแบบเดิมอ่ะก็จะมีนักแสดงคนเดิมอะค่ะแต่อาจจะมีนักแสดงคนเพิ่มแค่หนึ่งคนเดียวค่ะโอเคก็ดีใจ มากแล้วค่ะ ก็ คือละครเรื่องนี้ค่ะตั้งแต่เมื่อหนึ่งปีที่แล้ว หรือ หลายเดือนแบบนั้นนะคะจำไม่ได้หรอกค่ะแต่ยังไงอ่ะก็ อยากอยากกลับมาในบทนี้มากเลยค่ะก็ก็ขอบคุณ พวกกับที่เรากลับมาใน บทเดิมรุ่นเดิมเดิมค่ะก็ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณผู้กำกับด้วยเนาะแต่ยังไงก็ ก็ต้องรอในละครเรื่องใหม่ของบุษบานะคะก็ ต้องรอให้ผู้กำกับเขารอละครเรื่องใหม่ก่อนเนาะ ละครเรื่องใหม่อ่ะเขาจะคิดยังไงแบบนั้นนะคะก็จะต้องรอค่ะแต่ บุษบาเองก็ต้องรอ ในบทไหนอะค่ะก็ต้องรอดูเลยนะคะโอเค บุษบาขอพูดแค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็รายการนี้ก็หมดเวลารอแล้วนะคะ โอเคก็ขอบคุณนักแสดงทั้งสี่คนมากนะคะขอบคุณ โอเคค่ะก็วันนี้หมดเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะโอเควันนี้ก็จะหมด เป็นลุคพิธีกรเรียบร้อยนะคะก็ตอนนี้ก็ ก็จะมี ละครเรื่อง เพื่อนรักทรยศกันแล้วนะคะ จะต้องรอในรายการต่อไปกันได้เลยนะคะ โอเคก็ทำไม ทำไมสาเหตุว่าทำไมลงย้อนหลังทำไมลงไม่ ตามเวลาตามวันอะไรแบบนั้นนะคะ โอเคก็ เราขออนุญาตพูด แทนพูดกลับเลยนะคะว่าสาเหตุที่ทำไมลงย้อนหลังลงไม่ตรงตามเวลาเวลาแบบนั้นนะคะ วันแบบนี้ค่ะ ก็สาเหตุคือพื้นที่เต็มค่ะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นเรื่องปกติของ โทรศัพท์เราอยู่แล้วค่ะ ก็โทรศัพท์เราเองก็จะเป็นพลาสติกอีกค่ะ แต่ยังไงก็ต้องงดดราม่ากันด้วยนะคะ เพราะว่าต้องเข้าใจเรื่อง เรื่องนี้ด้วยกันด้วยนะคะ ต้องงดดราม่ากันด้วยค่ะ โอเค ก็ อีกสักครู่หนึ่งติดตามรับชมละครเรื่องเพื่อนรักทรยศ อี พี สามนะคะ ก็ติดตาม รอดูกันได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ก็ติดตามรับชม รายการสัมภาษณ์แทนเทปเสร็จกันได้ในในทวนจันทร์อังคารเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ อันนี้ก็ยง ย้อนหลังนะคะ วันนี้ก็สัมภาษณ์นักแสดงเทปพิเศษก็จะมีสองคลิปนะคะ โอเค ก็วันนี้หมดเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะ บุษบาเองก็ต้อง ต้อง ต้องเป็นเปลี่ยนลุคเป็นจากพี่กรเป็นนักแสดงเรียบร้อยค่ะ โอเค ก็วันนี้ขออนุญาตพูดแค่นี้ละค่ะสำหรับช่วงนี้เจอกันใหม่ในวันนี้ตามปกติกี่โมงก็ได้ค่ะ โอเค ถึงแม้ว่าจะลงตามผิดเวลาบ้างก็ต้องงดดราม่ากันด้วยนะคะ โอเค ก็หมดเวลาเรียบร้อยเนาะเจอกันใหม่ในวันนี้ค่ะ เวลาหนึ่งทุ่มสี่จะสี่สิบห้านาทีเนาะถ้าถ้าพูดถูกพูดผิดไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเค ขออนุญาตพูดแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ